วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงพยาบาลอาร์ฮูสนะที่ลอนก็ใกล้ๆออสโลนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ ลูกเกิดแล้วนะ <laughs> โอเค ผมจะเล่าหน่อยว่าเรื่องเป็นยังไงนะ อ่ามันยาวหน่อยแต่ว่าผมก็คิดว่าหลายคนก็อยากจะรู้นะอ่ากับทุกคนนะมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ย วันที่สิบสามนั้น เดือนเมษเนี่ยนะเดือนพฤษภาไหมพฤษภา โอเคพฤษภาเอ่อตีห้านะครับ เอ่อแอมก็เรากำลังนอนนะแล้วก็แอมก็ปลุกตีห้าบอกว่าน้ำเดิน บอกว่าฮะน้ำเดิน เออก็แอมเคยเอ่อแบบจุมาก่อนนะ <laughs> แล้วผมก็ฮะจุเหรอเนี่ย ฮะไม่ใช่เห็นเห็นที่เตียงแล้ว <gasps> น้ำเดินฮะน้ำเดินตอนนี้เหรอเพราะว่า แอมท้อง สามสิบหก week กับห้าวันแปลว่าเขาเรียก premature เป็นก่อนกำหนดก่อนกำหนดไหมก็คลอดก่อนกำหนดผมว่าฮะมีอะไรผิดปกติไหมเนี่ยแล้วก็แอมก็บอกว่าตอนนี้ลูกไม่ดิ้นผมก็ฮะลูกไม่ดิ้นลูกไม่ดิ้นเป็นอะไรเป็นอะไรแล้วก็โทรไปหาโรงโรงพยาบาลถามเขาเออเอาตอนนี้โอเคเขาก็ถามว่าชื่ออะไรเออวันเกิดอะไรเขาก็เช็คดูโอเคอันนี้เป็น premature เออแล้วเขาบอกว่าต้องไปที่โรงพยาบาลด่วนไปที่ emergency อ๋อต้องต้องต้องไปลงมา เออแล้วก็เดี๋ยวจะให้เห็นลูกนะครับเออแล้วก็ เราก็ได้ไปที่นี่เขาจะไปเขาจะสอนแล้วนะเป็นเป็นเขาเรียก midwife เป็นหมอแล้วนะหมอเพื่อ
ผดุงครรภ์หมอผดุงครรภ์
หมอผดุงครรภ์ ที่นี่เขาจะเรียก midwife นะภาษาอังกฤษนะครับเอ่อแล้วก็เขาก็ได้สอนนะนะว่า ตอนจะคลอดเนี่ยนะต้องทำยังไงมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราจะเราจะเห็นว่าโอเคน้ำจะเดินหรือว่าจะจะมีนั่นนะ contractions ที่มันเจ็บมากกันนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องโทรไปแล้วก็เราก็รู้แล้วเขาดีนะเขาได้สอนทุกอย่างเราก็เตรียมเราก็รู้เลยพร้อมแล้วว่าต้องทำยังไงนะครับแล้วก็เราก็ได้เตรียมกระเป๋า <laughs> เพิ่งจะเตรียมแล้วไม่กี่วันนั่นนะเตรียมกระเป๋ามีเสื้อผ้ามีแบบมีหมอนอย่างเงี้ยเอาเอาขวดน้ำมาด้วยเอาอะไรแบบเสื้อผ้าลูกอะไรมาหมดเลยนะคอมอะไรนะนะสายชาร์จมือถือ แล้วก็ก็แปลว่าเราก็แค่เติมนิดหน่อยแบบ แปรงฟันอะไรอะไรแล้วก็ ไปที่โรงพยาบาลเลยนะ ตีห้าแล้วก็ขึ้นไปหาหมอแล้วก็หมออันนั้นอ่ะมิดไวก็ผมก็ว่าประทับใจนะว่าเขาเก่งนะโอเคบางคนอาจจะไม่ค่อยเก่งแต่ว่ามันมีหลายคนที่นั่นที่เก่งนะมีประสบการณ์เยอะรู้เลยว่าต้องทำยังไงมั่นใจทุกอย่างนะครับแล้วก็เขาก็ตรวจอะไร หลายอย่างแล้วก็ตอนนั่นประมาณตีห้ากว่าแล้วนะก็เริ่มแบบปวดปวดนั่นแหละ contraction นั่นน่ะมันยังรู้แบบแบบมันชื่ออะไรนะที่มันภาษา Thai อ่ะ โอเคแต่ว่าอันนั้นน่ะมันจะเป็น contraction นั่นแหละมันจะโค ตรโคตรโคตรโคตรปวดเลยอ่ะปวดสุดๆที่สุดเลยอ่ะสิบนั่นนะแล้วก็มาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็แอมก็ไม่ไหวนะ
อ๋อมดลูกมดลูกหีบเอ้ยหดตัวบีบตัว
มดลูกบีบตัวโอเคผมจะเรียก contraction ที่นี่มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะ contraction นั่นนะ แล้วก็นั่นนะก็ตอนแรกเขาก็บอกว่าโอเคแล้วก็แอมก็อยากจะให้ฉีด บล็อกบล็อกหลังนะแล้วแต่ว่าพอดีว่าหมอไม่ว่างแล้วก็ต้องรอโหต้องรอนานรู้สึกเหมือนกับว่ารอเป็นชาติแล้วนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นก็ได้ได้ นั่นน่ะเป็นได้ได้หายใจก๊าซแก๊สมันก็ช่วยหน่อยแต่ว่า มันมันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะเจ็บขึ้นเจ็บขึ้นนะ แล้วก็หมอก็เข้ามาแล้วนะ ก็ หมอนี่ก็หล่อหล่อมาก ผมเห็นแล้วเห็นหน้าแบบอือเป็นคนดังแล้วนะครับหมอนั่นนะแล้วก็หมอก็รู้จักผมแล้วนะ <laughs> เป็น follower แล้วนะแล้วก็ ฉีดคนนั้นนี่เก่งนะครับแบบสุดยอดเลยผู้ชายหมอผู้ชายนะก็ ใส่นั่นแหละบล็อกหลัง แล้วหลังจากนั้นแอมก็แบบโอ้แบบสบายแบบสบายดีขึ้นเลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรปวดมากแต่ว่าบล็อกหลังมันก็จะทำให้อาจจะทำให้ คลอดช้าลงนิดหน่อยนั่นนะแต่ว่าหลายคนก็เลือกนะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขาจะเลือกบล็อกหลังนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องรอรอนานมากแล้วนะครับมันก็จะมันก็จะมีนั่น contractions แล้วก็ เขาก็จะเข้าไป เช็คดูว่ามันเปิดกี่เซนติเมตรมันก็จะเพิ่มแบบค่อยๆแบบ สามถึงสี่ เซนติเมตร ห้า หก เซนติเมตรแล้วก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วก็จนสุดท้ายก็กลายเป็นแบบเก้าเซนติเมตรแล้วนะครับแล้วก็เขาก็ต้องเอายา หยดให้มันช่วยมันจะมีฮอร์โมนที่มันช่วย <laughs> ให้มันมี contraction เยอะขึ้นแล้วก็แบบให้ให้รูมันเปิดเข้ามาแล้วก็นั่นน่ะตรง นั่นนี่เราเริ่มตั้งแต่ตีห้าตีหกโมงเช้านะครับแล้วก็ตอนนั้นน่ะสักสัก หนึ่งทุ่มมาแล้วนะก็แบบ หรือว่าสัก ก่อนนั้นมั้ง หกโมงหนึ่งทุ่มอ่ะก็เป็นสิบเซนติเมตร full opening เปิดเต็มแล้วครับแล้วก็ลองลองเบ่งลองดูนะครับไม่ได้ก็แบบ แล้วก็คุยกับหมอหลายคนแล้วก็ไปไปมาแล้วก็สรุปแล้วก็เขาก็ตัดสินใจว่าจะจะผ่านะครับแล้วก็ก็เริ่มจะผ่าเตรียมตัวอะไรทุกอย่างแล้วมันไม่ได้แบบกระทันหันก็ผมก็เข้าไปในในนั่นนะที่ห้องผ่าได้นะครับ <coughs> เขาก็เอาชุดอะไรให้ใส่ให้นะหมวกอะไรเนี่ยแล้วก็ <coughs> ประมาณสามทุ่ม กว่านะก็ผ่านะ แล้วก็ ต้องฉีดยาอะไรนะต้องฉีดมอร์ฟีนนะนะแล้วก็ แอมนี่ น่าสงสารมากนะครับ แบบมอร์ฟีนมอร์ฟีนนะทำให้แอมแบบสั่นสั่นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ผมไม่ถ่ายไม่ไม่รู้ว่า แล้วก็ใช่แล้วก็อ้วกแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายทุกอย่างนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะจะถ่ายไหมเขาจะให้ถ่ายไหมนะเขาไม่ไม่ให้ถ่ายที่ที่ผ่าแล้วนะ แล้วก็อ้วกแล้วก็ผมก็อยู่กับเมียแล้วก็ถือเอ่อถือจานอ้วกนั่นนะ แล้วก็ แล้วก็ ถือผมไว้ด้วยไม่ให้ผมไปโดนเสียอ้วกแล้วก็บอกว่าสู้ๆนะสู้ๆนะ แล้วก็เช็ดเช็ดอะไรหน่อยเช็ดอ้วกหน่อยนั่นน่ะ แล้วก็ แล้วก็ ลูกก็ เขาก็เอาลูกออกมาเป็นสามทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับแล้วตอนผมได้ยินเสียงลูกร้องไห้ผมก็ <laughs> ร้องไห้นะครับ เพราะว่าผมกลัวเลยว่ามันจะเป็นอะไรกับลูกอ่ะเพราะว่าเกิดก่อนกำหนด แล้วก็ แล้วมันจะเป็นอะไรไหมจะเป็นอะไรกับนิ้วจะเป็นอะไรกับ ปอดอะไรไหมไม่เป็นอะไรเลยก็โอ้ ดี โอ้แบบรู้สึกสบายใจเลย นั่นน่ะลูกเกิดมาแล้ว อิซาเบลนะครับชื่ออิซาเบลเราตั้งชื่ออิซาเบลชื่อเล่นก็จะเป็นเบลนะครับน้องเบล <laughs> แล้วก็น้ำหนัก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กรัมนะครับ แล้วก็ความสูงประมาณเป็นเป็นสี่สิบหกเซนติเมตร สี่สิบหก ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้เล็กนะก็พอดีพอดีนะ น้ำหนักอะไรก็พอดีพอดีแต่ว่าเพราะว่ามันเป็น มันเป็น สามสิบหก week ห้าวัน <coughs> ก็เขาก็จะนับเป็น premature ถ้าอีกสองวันนะมันจะเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าเป็น premature ออกมาเร็วหน่อยก็มันก็ต้องเป็นแบบเขาจะมี procedure กฎว่ามันจะต้องไปอยู่ที่นี่มันจะต้องอยู่ยังไงอะไรนั่นแหละแล้วก็กลายเป็นนอนในห้องที่นี่อ่ะ แล้วก็เราโชคดีนะว่าเราไม่ได้แชร์ห้องกับคนอื่นบางคนนี่จะต้องแชร์กับคนอื่นมีแต่ม่านบังก็นั่นแหละ แล้วก็ แล้วก็กลายเป็น ตอนแรกถ้าเราเกิดปกตินะเวลาปกติเราก็จะได้ไปอยู่ที่โรงแรมของโรงพยาบาลตอนนี้กลายเป็นอยู่ที่อีกที่หนึ่งที่เขาจะต้องตรวจตรวจเลือดเจาะเลือดอิซาเบลหลายครั้งเลยจะต้องเช็ค blood เอ่อ blood sugar อะไรนั่นนะแล้วก็เช็คน้ำหนักเช็คอุณหภูมิทั้งแม่ทั้งลูกอะไรมีคนเข้ามาตลอดเลยนะเมื่อวันซืนเมื่อวานนั่นนะไม่ได้ค่อยได้พักผ่อนเลย <coughs> แล้วแอมก็ แทบจะไม่ได้หลับเลยนะตั้งสี่สิบแปดชั่วโมงอ่ะเพราะว่าต้องตื่นมาแล้วก็เอานมให้ลูกแล้วก็ แล้วก็มีเพราะว่าได้ผ่าก็ต้อง นั่นน่ะ เยี่ยวมันจะต้องออกไปทาง ใช่สวนจีอะไร <coughs> แบบวุ่นวายที่สุดแล้วก็ ไม่ใช่แค่นั้นหรอกกฎหมายที่นี่คือกฎนี่คือ พ่ออยู่ไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงพ่อจะต้อง กลับบ้านประมาณสามทุ่มเราก็อยู่จนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เข้มงวดกันนะแต่ว่าพ่อนอนกับนี่ไม่ได้ ก็กลายเป็น <coughs> กลางคืนนี่ แม่นี่ก็ต้องทำทุกอย่าง เหนื่อยมากเลยอ่ะ <coughs> ตอนนี้ก็ วันนี้เราจะออกแล้วนะอยู่นี่สี่วันแล้วเนี่ย ก็สบายหน่อยนะแล้วผมก็เล่ายาวหน่อยเพราะว่าผมว่า พ่อแม่ทุกคนคงอยากจะรู้นี่เพราะว่า story กับคลอดลูกนะมันไม่เหมือนกันอันนี้เป็น story ของเรา อ๋อ ตาดา นี่เป็นน้องเบลนะครับ อิซาเบลกำลังหลับอยู่ เพื่อจะได้กินนมแล้วก็หลับ หลับสบายเลยเนี่ยเนี่ยเรากำลังดูนะว่าหน้ามันไผ่เนี่ยหน้ามันไผ่เนี่ย ผมว่า ปากกับจมูกคล้ายๆแม่นะแต่ว่าแก้มเหมือนป้อมันเลยอ่ะนะแก้มตุ้ยๆเนี่ยเหมือนป้อมันนะนะ หืม น่าขนาดเลยอ่ะ เนี่ยตัวน้อยตัวน้อย เรื่องมากเลยเนี่ยเนี่ย กำลังรับอ่ะฮะ เนี่ยโอ้แล้วก็ออกมาผมดำปีแล้วเนี่ย เนี่ยผมนักเนี่ย เนี่ยกำลังรับมาเรารบกวน แล้วก็ผมจะลองหอมนะ ไหนลูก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 แม่ลูกพ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้แลบลิ้นแลบลิ้นเนี่ยดูนะถ้าถ้าผมหอมนะ อิซาเบลจะหัน ไม่ชอบหอม อืมอืม ไม่ชอบหอม แล้วก็ลูกลูกหอมมากเลยอ่ะนี่แลบลิ้นใส่ แลบลิ้นใส่ นะแล้วผมก็เริ่มดูวิดีโอแล้วนะว่า มันแปลว่าอะไรถ้าถ้าลูก ง่วง ถ้าลูก หิวก็จะมีท่าแบบว่า จับปากแลบลิ้นหน่อยเปิดปากแล้วก็ขยับนี่ก็แปลว่าหิวแล้วผมก็ต้องต้องดูว่าลูกหิวไหม นี่หิวก็ต้องดูดนมนะ นั่นน่ะ แล้วก็ เหมือนกันนะก็ เราก็ต้องปั๊มนมด้วยเพราะว่าตอนแรกนมไม่ออกแล้วนะก็ เหนื่อยนะ งานเยอะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่แล้ว <laughs> เดี๋ยวจะได้กลับบ้าน เนี่ยดูน้อยมากเลยตัวน้อยตัวน้อย หน้าเหมือนใครเนี่ย แล้วก็ในสถานการณ์นี้นะผมเลือกใช้ดูนานะครับ เนี่ยเดี๋ยวต้อง พับให้ดูนะ เราก็เราต้องเดี๋ยวเราต้องพับ ที่ถือไปฝั่งนี้ก่อนนะครับแล้วก็ เรากดปุ่ม แล้วมันก็จะ วุบ พับ เดี๋ยวต้องพับ เอ่อ โอเคล้อไป อันนี้นะครับเป็น car seat เราก็เอาเนี่ยนะในในรถมันจะมี base นะเราก็เอา car seat ออกจากรถนะครับ แล้วก็กดนี่ปุ๊บ มันก็ล้อออกมากลายเป็นอย่างนี้นะ ใช้ง่ายมากเลยเอ่อเราต้องดูสถานการณ์ว่าเราจะไปไหนเราจะทำอะไร ถ้าเราจะไปแบบ ไปห้างหรือว่าไป ร้านขายของอะไรแป๊บเดียวนะครับ อันนี้อ่ะมันคงจะสะดวกกว่าที่จะใช้ e-Priam เพราะ e-Priam มันจะใหญ่ แต่ว่าลูกจะนอนสบายกว่า แต่นี่ก็ สะดวก เดี๋ยวต้องเอาลูกใส่ในนี้ เรามาถึงบ้านนะ เราต้องแวะไปซื้อเสื้อผ้านิดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเป็น ได้มันก็จะเย็นนิดหน่อยนะ ถ้าเป็นโดยเฉพาะตอนตอนเย็นหรือว่าตอนเช้านะ เราก็ซื้อเสื้อผ้าที่มันอุ่นนิดหน่อยนะ เป็นขนแกะ แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าตอน หมาเรานะชิวาว่าดอลเล่นะเจอ อิซาเบลมันจะเป็นยังไง ตัวนี้ ตัวนี้ให้อย่างนั้นตัวนี้มานี่มานี่ ตัวนี้ให้อย่างนั้น ให้อย่างนั้น ให้อย่างนั้นตัวนี้
อย่าให้เลียปากนะ
อืม กลัว ที่ไหน
อยากรู้อยากเห็นเฉย
เด็กเลยเห็น เลยเห็นอย่างนั้นสั่น สั่น สั่น นี่นั่น สั่น โอเค อ่ะเรียบร้อยมาถึงบ้านแล้ว ก็ตอนนี้นะผมก็จะต้องยุ่งต่อไปนะอีกสิบแปดปีนะก็ขอบคุณนะที่คุณติดตามนะครับแล้วก็ตอนนี้คุณก็คงจะ unsubscribe นะเพราะผมก็จะต้องยุ่งเกี่ยวกับลูกก็ขอให้คุณกลับมาอีกสิบแปดปีนะแล้วก็มาดูช่องอีกทีหนึ่งนะครับโอเคคงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราก็ปะกันใหม่สวัสดีครับ